พี่ต้องขอบคุณลิซ่าอีกครั้งหนึ่งเลยนะที่ทักพี่นึกออกไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่วงการมานานใช่ไหม แล้วน้องเขายังจะจำได้นะ
คุณพ่อคุณแม่คะจากข่าวภาพคู่ของน้องลิซ่ากับพี่ม้าอรณภาที่หลายคนเนี่ยเคยเห็นแล้วนะคะต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าน้องลิซ่าน่ารักมากเข้าหาง่ายมากแล้วก็ไม่ถือตัวเลยอันนี้ค่ะเป็นเสน่ห์ของน้องลิซ่าที่ทุกคนที่ใกล้ชิดแล้วก็เป็น FC ของน้องลิซ่าเนี่ยก็จะพูดเรื่องนี้เป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ คนดังระดับโลกแต่ว่ารู้จักการวางตัวมีสัมมาคารวะเข้าหาผู้ใหญ่เรื่องนี้นะคะถ้าให้ชื่นชมเนี่ยต้องแบ่งเป็น2 part ค่ะ part ที่1ก็คือครอบครัวของน้องลิซ่าที่ปลูกฝังเรื่องนี้ให้กับน้องนะคะและ part ที่2ก็คือตัวน้องลิซ่าเองค่ะนอกจากความสามารถของน้องแล้วก็เรื่องนิสัยของน้องนี่แหละค่ะไม่แปลกเลยนะคะทำไมใครๆก็หลงรักน้องลิซ่าค่ะ Kids Family อยากชวนคุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านนะคะมาสร้างเสน่ห์ให้กับลูกของเราให้ใครๆก็ชอบลูกเราด้วย3ข้อนี้ค่ะ
พี่ต้องขอบคุณลิซ่าอีกครั้งหนึ่งเลยนะที่ทักพี่แล้วน้องเขายังจะจำได้นะ
3ข้อสร้างเสน่ห์ให้ลูกใครๆก็ชอบลูกเราหนักมาก 1. ทักษะการจัดการด้านอารมณ์สำหรับอันนี้นะคะมันเป็นความสามารถในการจัดการอารมณ์ตัวเองของลูกค่ะเรื่องนี้สำคัญมากนะคะถ้าเราเนี่ยหยุดลูกไม่ได้จะไม่มีใครสั่งให้เขาเนี่ยหยุดได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คะสิ่งที่พ่อแม่ควรทำก็คือว่าให้มีสติใจเย็นกับลูกรอให้ลูกสงบแล้วก็ค่อยๆพูดกับลูกด้วยเหตุผล แล้วอย่าลืมแสดงออกกับลูกด้วยการกอดลูกนะคะการกอดของคุณพ่อคุณแม่ทำให้ลูกสงบลงได้จริงๆค่ะ 2. ทักษะการจัดการปัญหา สำหรับข้อนี้นะคะเป็นการสอนให้ลูกใช้วิธีจัดการกับปัญหาได้อย่างเหมาะสมค่ะคือเด็กส่วนใหญ่เวลามีปัญหาเนี่ยก็จะมักร้องไห้โวยวายเพื่อแก้ปัญหานะคะและพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะสั่งให้ลูกหยุดดุให้ลูกหยุดอย่างเช่นหยุดร้องนะทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะหรือว่า จัดการแก้ปัญหาให้ลูกเลยค่ะซึ่งลูกจะไม่ได้ถูกฝึกให้คิดแก้ปัญหาทำให้ลูกของเราเนี่ยเขาไม่สามารถคิดว่าวิธีจัดการปัญหานะมันมีตั้งหลายวิธีนะจะใช้วิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงนะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่สอนลูกให้เหมือนกับความรู้เรื่องคณิตศาสตร์นะคะก็คือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่ใช่วิธีการเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นลูกกับเพื่อนเนี่ยแย่งของเล่นกันฝึกลูกให้คิดว่าการแย่งของกันเนี่ยมันดีหรือเปล่านะโดยที่เราเนี่ยแนะวิธีการแก้ปัญหาหลายๆแบบให้ลูกเขาเห็นได้นะคะอย่างเช่นถ้าอยากเล่นด้วยกันต้องทำยังไงนะ ลูกคิดว่าจะนั่งรอต่อไปหรือไปเล่นของเล่นอย่างอื่นก่อนหรือว่าเล่นกับเพื่อนไปด้วยกันแบบนี้เป็นต้นค่ะ
สวยที่สุดนะคะ
3. ทักษะการอยู่ร่วมกันกับคนอื่น บ้านไหนที่มีลูกอายุ 2-8 ขวบนะคะ ต้องไม่ลืมว่าเด็กในช่วงวัยนี้ ปกติแล้วเนี่ยจะมีตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล เขายังไม่รู้จักเหตุผลเท่าที่ควรนะคะ เป็นธรรมชาติที่เด็กจะงอแงไม่มีเหตุผล ไม่ยอมเข้าใจในสิ่งที่เราอธิบายทันทีเลย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายคนน่ะลืมเรื่องนี้ไปค่ะ อย่างตัวเองเนี่ยก็เป็นค่ะ หลายครั้งนะคะที่รู้สึกว่าหงุดหงิดว่าทำไมน้องลำพูคุยไม่รู้เรื่อง เอ๊ะคุยกันหลายครั้งแล้วนะทำไมถึงไม่ยอมแก้ไขสักที พ่อแม่ต้องฝึก ให้ลูกเนี่ยค่ะลดความเป็นศูนย์กลางของตัวเองลง ฝึกให้ลูกเนี่ยนึกถึงจิตใจของคนอื่นค่ะ ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่จะฝึกลูกเรื่องนี้นะคะ อย่างเช่น มีเด็กแซงคิวเล่นของเล่นกันถ้าเราเห็นนะคะชวนลูกพูดคุยเรื่องนี้ได้ค่ะว่าเด็กคนที่โดนแซงคิวเนี่ยต้องเสียใจแน่ๆเลย ถ้าเป็นลูกจะทำยังไงดีนะ ลูกคิดว่าเด็กคนที่โดนแย่งของเล่นเขาจะรู้สึกยังไง และถ้าเป็นลูกอ่ะจะแซงคิวคนอื่นไหม แบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ 3 เรื่องนี้นะคะ ให้ฝึกลูกก่อนที่ลูกจะโต เมื่อลูกโตแล้วเนี่ยเราอาจจะสอนลูกไม่ได้ค่ะ เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องปลูกฝังและสอนให้ลูกของเราเขารู้จักเรื่องนี้ แล้วก็คุ้นชินตั้งแต่เล็กๆ สิ่งเหล่านี้จะติดเป็นนิสัยลูกและกลายเป็นเสน่ห์ของลูกเรา เหมือนที่น้องลิซ่าศิลปินระดับโลกมีอยู่ในตัวนั่นเองค่ะ Kids Family เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกบ้านค่ะ อยากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะ